Lkung The-NublarCollector
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับพี่น้องครับพบกับผมแอลคุงอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างพิเศษสำหรับผมเลยนะครับ และมันจะเป็นการทำควบคู่ไปกับการฉลองครบ หนึ่งหมื่น Subscriber ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็จะเป็นของเกี่ยวกับซีรีส์ Jurassic World Chaos Theory นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ที่เข้าใหม่ใน Netflix เลยนะครับ โดยเรื่องนี้จะเป็นภาคต่อของ Camp Cretaceous และเป็น canon กับภาพยนตร์เหมือนกับตัว Camp Cretaceous เลยนะครับ ก็จะเป็นเหตุการณ์ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปีเดียวกันกับของ Jurassic World Dominion นะครับ แต่จะเกิดขึ้นก่อนหน้า Dominion ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้นะครับ และเนื่องด้วยกระแสของ Jurassic World Chaos Theory เนี่ยกำลังได้รับกระแสเป็นที่นิยมอยู่ เขาเลยต้องการที่จะอยากให้ผมรีวิวนะครับ เพื่อที่จะตอบสนองกับกระแสของตัวซีรีส์ โดยของที่เขาส่งมาเนี่ยจะมีอยู่สองรายการนะครับ ก็มาแกะดูกันเลยครับผมว่าจะเป็นอะไร ผมพอทราบแล้วแหละ แต่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบ ก็มาแกะให้ดูกันเลยนะครับ มีอยู่สองรายการนะครับ รายการแรก จะเป็นหน้ากาก Atrociraptor นะครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อน Atrociraptor ตัวนี้จะเป็นตัวหัวหน้าแก๊งนะครับ ที่มีชื่อเล่นว่า Ghost นะครับ ซึ่งไอชื่อ Ghost ที่ว่าเนี่ยมีความหมายว่าผีนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วแหละ ก็คือเพราะว่าตัวมันสีออกขาวๆ คล้ายๆกับผีนะครับ เขาเลยตั้งชื่อเล่นให้มันว่า Ghost นะครับ ที่แปลว่าผี ซึ่งไอตัวเนี้ยมันมีชื่อเล่นมาตั้งแต่ในเรื่อง Jurassic World Dominion แล้วนะครับ แต่เนื่องจากมันโผล่ใน Jurassic World Chaos Theory ด้วย ก็เลยเอามาทำเป็นของเล่นในลายนี้นะครับ ก็วางไว้นี่ก่อน อีกกล่องหนึ่งนะครับ รายการที่สองก็จะเป็นแพ็ค Ben Escape Pack นะครับ ซึ่งตัวละครที่โผล่ในเรื่องนี้ที่ผมชอบที่สุดอ่ะก็คือเบนนะครับ ที่เป็นตัวตัวละครผู้ชายนะ ตัวละครผู้หญิงผมไม่นับ ยังไงผมก็ชอบผู้หญิงมากกว่าอยู่แล้วแหละ <laughs> ไม่ใช่เวลามาพูดอะไรอย่างงี้เฮ้ย ก็ไอตัวละครผู้ชายที่ผมมองว่าเท่ก็คือเบนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นตัวละครที่มีความสูงมากที่สุดในแก๊งแล้วนะครับ สูงกว่าเคนจิอีกนะครับ เคนจิสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ ส่วนเบนเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่า โดยแพ็คนี้นะครับเบน Escape Pack เนี่ยก็จะมีไดโนเสาร์มาให้สองตัว แล้วก็ปืนยาสลบหนึ่งอันนะครับ ไดโนเสาร์สองตัวที่ว่าก็คือ Dilophosaurus แล้วก็ Atrociraptor ที่มีชื่อว่าไทเกอร์นะครับ ซึ่งไทเกอร์ตัวนี้เนี่ยเคยทำออกมาเป็นรุ่น Extreme Damage ในลาย Jurassic World Dominion แต่ตัวนั้นสีแดงเกินไปนะครับ ตัวนี้มีสีที่ค่อนข้างตรงกับในหนังมากกว่านะครับ ก็มีของตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแกะให้ดูกันทีละรายการกันเลยนะครับ โอเค ผมก็จะมาเริ่มกับหน้ากาก Atrociraptor Ghost ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเอาป้ายตรงนี้ออกก่อน จะพยายามแกะให้มันป้ายไม่เป็นรอยนะฮะ สงสัยต้องใช้คัตเตอร์แล้วมั้งเนี่ย เพราะว่า ใช้นิ้วไม่น่าไหว โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ อย่าโดนมือ อืม อ่า มาดูตรงตัวป้ายกันนะครับ นี่ครับ Atrociraptor Ghost นะครับ ชื่อรุ่นว่า Roarin มาจากเรื่อง Jurassic World Chaos Theory ที่ฉายทาง Netflix นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบพวกภาพอาร์ตของไอตัวภูเขากับไอตัวถนนนะครับ ที่เบนขับผ่านอะไรอย่างนี้นะครับ ที่เห็นในเรื่องเลย อันนี้ก็จะมีบอกนะครับว่ามาจาก Mattel Universal Amblin แล้วก็ DreamWorks นะครับ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ ไม่มีอะไรเยอะ โอเค มาดูกันที่ตัวหน้ากากนะครับ หน้ากาก Atrociraptor Ghost เนี่ย เอาจริงผมมองว่าอาจจะหน้าสั้นไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขาทำออกมาออกแบบให้มันแบบใส่กับหน้าได้เป็นหน้ากากอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ทำเหมือนกับว่า อิงตามพวกสรีระไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ผมชอบไอ้ตรงที่เขาปั้นเกล็ดแต่ละจุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีทั้งเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับปะปนกันไป แล้วก็ตรงขอบปากเนี่ยก็จะมีเป็นเกล็ดใหญ่ๆนะครับเรียงเป็นริมฝีปากอย่างนี้เลย เนี่ยครับพอมีริมฝีปากแล้วดูสวยมากเลยครับ แล้วก็ตรงขอบตานะครับ จะมีรอยย่นเล็กๆน้อยๆนะครับ เหมือนกับว่าปั้นมาเป็นไฮไลท์ว่าตรงนี้คือลูกตานะอะไรเงี้ย แล้วตรงนี้จะมีเป็น พวกหนามๆนะครับ คล้ายๆกับ osteoderm ตรงช่วงหลังของไดโนเสาร์นะครับ มันจะมีเป็น osteoderm ตรง คิ้วแล้วก็ตรงหลังหัวนะครับ มีอีกฝั่งหนึ่งด้วย พวก detail เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ basic ตามภาษา งาน Mattel นะครับ คือ Mattel มักจะปั้นไอ้พวกนี้จนเราคุ้นชินหรือไม่ก็คุ้นตากันไปแล้วล่ะ ว่าแบบเออ นี่คือลักษณะที่ Mattel ชอบปั้นอะไรอย่างนี้นะ ถ้าใครที่สะสม Mattel มาตั้งแต่ต้นก็จะรู้ดีนะครับว่า ไอ้สไตล์ของการปั้น Mattel เนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งผมก็คุ้นเคยกันดีแล้วล่ะ เนี่ย เวลาอ้าปากนะครับ ก็จะมีเสียงด้วยนะครับ อืม ซึ่งเสียงเนี่ยผมชอบนะ เพราะว่ามาเป็นเสียงจากใน Jurassic World Dominion ซึ่งจะแตกต่างจากในซีรีส์นะครับ เพราะในซีรีส์เนี่ยใช้เสียงของ Velociraptor ปกติเลยนะครับ แทนที่จะใช้เสียงของ Atrociraptor ที่เขาออกแบบในหนัง เขากลับไม่ใช้ DreamWorks กลับใช้เสียงของ Velociraptor ปกติ ซึ่งผมไม่ชอบนะครับเสียงในซีรีส์เนี่ย ผมชอบอันนี้มากกว่านะ ที่เขาใช้เสียงแบบในหนังเลยนะ เนี่ย อันนี้ดูดีกว่านะ ดูดีกว่าในซีรีส์ แล้วก็ฟันนะครับ ปั้นเรียงซี่ออกมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ คือถ้าดูเผินๆเนี่ยอาจจะดูคมนะ แต่ถ้าดูใกล้ๆ มันก็จะแบบไม่ได้คมมากนะครับ มีความมนๆอยู่ เป็นยางชนิดแข็งนะครับ ถือว่า safe สำหรับเด็กได้ แต่ถ้าแบบกัดแรงเกินไปอะไรเงี้ยมันก็จะเจ็บอยู่ดีนะครับ แล้วก็ detail ลิ้นนะครับ ก็จะมีเป็นตุ่มลิ้นนะครับ พวกต่อมรับรส แล้วก็ตรง รอยเหงือกอะไรอย่างนี้นะครับ ข้างๆ ข้างในนะครับ ก็จะมีเป็น คล้ายๆกับแว่นนะครับ ไม่เชิงเป็นแว่นดี แต่เหมือนกับว่าเป็นยางไว้รองพวกลูกตาทั้งสองข้างนะครับ เวลาใส่หน้ากากเนี่ยมันก็ต้องมีไว้เพื่อเป็นการ safe นะครับ ผมมีหน้ากากอยู่หลายอันนะครับ อย่างเช่น T-Rex อ่า มี T-Rex อีกอันหนึ่งนี่ แล้วก็หน้ากากกีก้านะครับ ผมหยิบมาให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ไอ้หน้ากากอะไรพวกนี้ก็จะมีไอ้ตัวขอบตานะครับ ไว้รองนะครับ เพื่อเป็นการ safe นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีด้วย เหมาะสำหรับการเล่น อ่ะ ลืมถอดคู่มือออกเลย แหม มัวแต่รีวิว อืม ออกไปแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ผมชอบตรงที่เขาดีไซน์ใหม่จากภาพ Fallen Kingdom นะครับ เพราะว่า Fallen Kingdom เนี่ย จะมีสายแค่ข้างซ้ายและข้างขวานะครับ ไม่มีสายรัดข้างบนอย่างนี้นะครับ ซึ่งสายรัดข้างบนเนี่ย มันออกแบบมาเพื่อให้มัน อยู่คงที่นะครับ แบบว่าเวลาใส่หน้ากากแล้วหน้ากากไม่หลุด เพราะว่าไอตัวของ Fallen Kingdom เนี่ย มันจะเป็นสายรัดอย่างนี้นะครับ นี่ พอเวลาแบบใส่หน้ากากแล้วเวลาอ้าปากเนี่ย หัวมันจะหลุดออกมานะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบการออกแบบแบบนี้เท่าไหร่ ถือว่าดีมากนะครับ ที่หลังๆนี้ Mattel ปรับปรุงการดีไซน์พวกหน้ากากอะไรอย่างนี้นะครับ ให้มันใส่ง่ายแล้วก็ไม่หลุดนะครับ ผมว่าหน้ากากเนี่ยพวกดีทง detail ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ งานปั้นดีตามสไตล์ Mattel นะครับ บางตัวก็ดีบางตัวก็ไม่ดี แต่อันนี้ผมยอมรับเลยนะครับว่าดี ก็มาเอาให้ดูกันเลยนะครับว่าใส่แล้วจะเป็นยังไง โอเค น่าจะเห็นแล้วมั้ง เราก็ใส่ให้ดูกันเลย แต่ต้อง รัดสายทั้งสองข้างนี้ให้มันเข้ากันก่อนนะครับ โอเค ใส่เข้าไป แล้วก็หลังจากใส่สายทั้งสองข้างแล้วนะครับ มันจะมีสายข้างบนอีกอันหนึ่งนะครับ อ้าวไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่ ใส่หน้ากากแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าแบบมันติดติดขัดๆนิดนึง แต่ก็ใส่ได้แหละ เดี๋ยวลองดูแป๊บนึง เซตทรงผมมาเนี่ย ทรงผมเสียหมดเลยเนี่ย อุ้ย ขอเวลาใส่สักแป๊บหนึ่งดีกว่า ผมจะบอกว่าไอตัววัสดุยางนะครับ ที่ใช้เป็นสายรัดสีดำข้างหลังนะครับ มันเป็นยางที่เป็นชนิดที่ค่อนข้างลื่นมากเลยนะครับ เวลาใส่แล้วมันก็จะหลุดง่ายนะครับ ต้องพยายามรัดให้มันดีๆนะครับ ไม่ให้มันหลุด เนี่ย ผมก็รัดมาประมาณ สี่ห้ารอบแล้วก็จะใส่ได้เนี่ย ก็เวลาอ้าปากจะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับสายที่เป็นแบบแนวคอสเพลย์หรือว่าเล่นเป็นตัวละครอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็แบบชอบ Raptor หรือว่า Atrociraptor ที่โผล่ในหนังอะไรหรือว่าใน Chaos Theory อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถเอาไปใส่เป็นแบบ roleplay ว่าตัวเองเป็นไดโนเสาร์อย่างนี้ได้นะครับ สนุกอยู่ ซึ่งแบบหน้ากากที่ผมชอบใส่จะเป็นอันนี้นะครับเนี่ย T-Rex แต่ที่ผมได้มารอบนี้เป็น Atrociraptor ซึ่งผมไม่เคยมีนะครับ โอเคนะครับสำหรับหน้ากากก็จบเพียงเท่านี้ ต่อไปก็จะเป็นแพ็คเบนนะครับ ซึ่งไปดูกันเลยนะครับ และนี่ก็คือแพ็คเบน Escape Pack ที่เราจะมารีวิวต่อจากนี้นะครับ ก็จะได้ทั้งตัวละครเบนที่โผล่ใน Chaos Theory นะครับ ซึ่งโตขึ้นจาก Camp Cretaceous ขึ้นมามากเลยนะครับ Camp Cretaceous เนี่ยเบนยังตัวแบบผอมกระด่องแล้วก็ตัวสูงแค่แบบหนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ แต่ตอนนี้ส่วนสูงของเบนน่าจะสูงราวๆประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวค่อนข้างล่ำขึ้นนะครับ ถ้าใครดูในซีรีส์นะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าเป็นตัวสูงที่สุดในแก๊งแล้วนะครับ แล้วก็ไดโนเสาร์ที่ได้จะมี Dilophosaurus แล้วก็ Atrociraptor ที่ชื่อว่าไทเกอร์นะครับ แล้วก็มีปืนอะไรวะ อ๋อ ปืนยาสลบมาให้อันหนึ่งนะครับ มาดูกันที่ตัว packaging กันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตัว packaging การออกแบบก็จะมีเป็นโครงกระดูก T-Rex ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Jurassic มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีลายเลือนๆจางๆนะครับ เหมือนกับเป็นการออกแบบดีไซน์ตามสไตล์ของ Chaos Theory นะครับ แล้วก็จะมี Darius เวอร์ชันผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับ ในไทม์ไลน์ของ Chaos Theory เนี่ย Darius มีอายุประมาณ สิบแปด เกือบจะ สิบเก้า ปีนะครับ เพราะอย่างที่เรารู้นะครับ Jurassic World Dominion เนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง และ Chaos Theory เนี่ยเกิดขึ้นในปีเดียวกันแต่ก่อนหน้า Dominion ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้นะครับ Darius ก็จะมีอายุประมาณ สิบเก้า ปีในปีนั้น แต่จะอายุ สิบเก้า ก็ต่อเมื่อถึงเดือนธันวาแล้วนะครับ แต่ไอเหตุการณ์ของ Chaos Theory เนี่ยเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ก็แปลว่า Darius ยังไม่ สิบเก้า ปีบริบูรณ์นะครับ ยังอายุ สิบแปด อยู่ แล้วก็จะมี Allosaurus ตาเดียว ซึ่ง Allosaurus ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเดียวกันกับใน Battle at Big Rock นะครับ ที่เป็นหนังสั้นที่ปล่อยในปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวเดียวกันเลย แล้วก็มาโผล่ในเรื่องนี้นะครับ เป็นตัวร้ายตัวหนึ่งของตัวซีรีส์ แล้วก็จะมีโลโก้ Netflix นะครับ Ben Escape Pack Jurassic World Chaos Theory แล้วก็จะมีพวกคำตรงคำเตือนอะไรนี้นะครับ โฟร์ plus ก็คือ สี่ ขวบขึ้นไปนะครับ จาก Mattel ตัวข้างบนนะครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนกับรอยไม้ หรือไม่ก็รอยเหล็กนี่แหละ เป็นรอยขีดๆ แล้วก็โลโก้ Chaos Theory นะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นชื่อแพ็คนะครับ Ben Escape Pack อีกฝั่งหนึ่งไม่มีอะไรครับ เป็นโลโก้ Chaos Theory เหมือนเดิมเลย อีกฝั่งก็ไม่ต่างกัน ข้างหลังนะครับ ก็จะมีบอกพวกตัวที่จะได้นะครับ ก็จะมี Atrociraptor นี่ครับ มีชื่อบอกอยู่ ชื่อว่า Tiger นะครับ แล้วก็ Ben แล้วก็ Dilophosaurus นะครับ แล้วก็จะมีแอป Jurassic World Play ด้วยนะครับ จริงๆ ตอนแรกนะครับ ชื่อแอปชื่อว่า Jurassic World Fact แต่ตอนนี้ได้อัปเดตใหม่เป็น Jurassic World Play แล้วนะครับ ก็ใครที่ซื้อของพวกนี้มานะครับ มันจะมีโค้ดให้สแกนอยู่ด้านหลังไดโนเสาร์นะครับ มันจะให้ดึงออกมาจากด้านหลัง แล้วก็สามารถเอาไปสแกนในตัวเกม แล้วก็สะสมไดโนเสาร์ที่จะได้นะครับ มาแกะกันเลยนะครับ ต้องขอดูก่อนว่าจะแกะตรงไหนดี เพราะว่า ยังไม่รู้นะครับว่าฝั่งไหนหลวม ถ้าฝั่งไหนหลวมผมก็จะแกะนะครับ ถ้าฝั่งไหนแน่นผมก็จะเก็บไว้งั้น เพราะว่าต้องเอาอันหลวมๆไว้ก่อนไม่งั้นไอตัวแพ็คมันขาดง่ายนะครับ อ่า ผมดูแล้วฝั่งนี้น่าจะหลวมกว่าฝั่งซ้ายนะครับ ก็แกะฝั่งนี้นี่แหละ โอเคนะครับ ก็จะออกมาแล้วนะครับนี่ ว้าย โอ้โห ล้มลงมา อ๋อ มันเป็นพลาสติกมาให้นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นพวก background เอาไว้ถ่ายรูปสวยๆได้อย่างนี้นะครับ ถือว่าดูดีเลยนะครับ ภาพตัว art ของมันเนี่ย ก็จะมีถนนแล้วก็ภูเขาภูเขาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเขียนว่า สองพันยี่สิบสาม Mattel ก็คือปีที่ออกแบบอันนี้นะครับ แต่ปีที่ขายก็คือ สองพันยี่สิบสี่ นี่นะครับ เอของที่จะได้ก็จะมีไทเกอร์ มีเบน แล้วก็มีเดลโฟ แล้วก็ปืนยาสลบอันหนึ่ง ค่อยๆแกะออกมา เบนสงสัยต้องดึงขามั้ง อืม ออกมาแล้ว แล้วก็ไดโลโฟซอรัส ออกมา แล้วก็อันสุดท้าย เป็นปืนยาสลบ โอเคนะครับ ได้ออกมาแล้วผมก็จะเก็บไอตัวแพ็คไว้ก่อนนะครับ อ่ะ นี่นะครับก็คือของที่จะได้ในแพ็คนี้ ซึ่งผมจะขอเริ่มกันที่ตัวละครคนก่อนแล้วค่อยไปที่ไดโนเสาร์นะครับ ก็มาเริ่มกันที่เบนนะครับ แต่ก่อนหน้านั้น มาดูกันที่ตัวอาวุธก่อนนะครับ เป็นปืนยาสลบ ซึ่งอย่างที่เราเห็นในซีรีส์นะครับ ก็จะเป็นแบบปืนด้ามสีออกเทาๆนะครับ เป็นเหล็ก แล้วก็ตรงตัวข้างตรงกลางอะไรเงี้ย จะเป็นสีออกฟ้าๆนะครับ ตามที่เราเห็นในซีรีส์เลย ใน Camp Cretaceous ก็มีนะครับ แล้วก็มีมาโผล่อีกรอบหนึ่งใน Chaos Theory ก็เป็น ทรี ดี Print นะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่ และนี่นะครับก็จะเป็น figure เบนนะครับ ซึ่งเบนเนี่ยจะมีชุดเป็นเสื้อกันหนาวนะครับ เสื้อ hood นะครับ สีออกเขียวๆ อมเทานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเสื้อยืดข้างในนะครับ เป็นสีส้ม นี่นะครับ ก็จะมีเป็นรอยพับของเสื้ออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เก็บ detail ค่อนข้างดีเลย ข้างนอกเองก็จะเก็บ detail ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ มีเป็นรอยพับรอยย่นของเสื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างสวย แล้วก็วัสดุนะครับ จะเป็นยางนิ่มๆนะครับสำหรับไอตัวเสื้อ แล้วก็การลงสีตาเนี่ยทำออกมาค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวนี้ ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ผมได้แบบสีไม่เลอะอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทรงผมนะครับ อ้าว กล้องอยู่นิ่งๆหน่อยสิ ทรงผมจะเป็นทรงผมปัดลงมานะครับ อยู่ด้านซ้าย แล้วก็จะมีเป็นหมวกนะครับ อยู่ข้างหลัง นี่นะครับ หมวกถอดไม่ได้นะครับ ติดอยู่กับผมอย่างนี้เลย ก็กางเกงก็จะเป็นกางเกงยีนนะครับ นี่มีรอยพับเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นรองเท้าบูทนะครับ สีออกน้ำตาล แต่ไม่มีตรง paint ตรงเชือกนะครับ ซึ่งเป็น detail เล็กน้อยที่ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เรื่องจุดขยับเนี่ยก็จะเป็น basic สำหรับ figure ขนาด สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ ก็จะเป็นหัวพองกขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะมาก นี่ แล้วก็หมุนได้นะครับ โยกซ้ายขวาอย่างนี้ได้นิดหน่อย แล้วก็แขนนะครับ กางเข้ากางออก แล้วก็หน้าหลังได้นะครับ หมุนได้เหมือนกัน นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ต่างกันนะครับ กางหน้าหลังแล้วก็หมุนได้ แต่ข้อมือหมุนไม่ได้นะครับ ข้างขวาก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันเลย กางได้แล้วก็หมุนได้นะครับ เป็นข้อต่อบอจอย แล้วก็ตรงขาแล้วก็ตรงเข่านะครับ เนี่ย ตรงขาจะกางเข้าออกได้นะครับ เนี่ยแยกออกมาอย่างนี้ได้ แล้วก็หมุนหน้าหลังได้นะครับ ส่วนตรงเข่านะครับ หน้าหลังแล้วก็หมุนได้นะครับ เป็นความ basic ของ figure สามจุดเจ็ดห้า นะครับ ที่จะมีจุดขยับอย่างนี้นะครับ ซึ่งถือว่า Mattel รักษามาตรฐานได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ผมเสียดายตรงที่มันผงกขึ้นลงได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันผงกได้มากกว่านี้จะดูดีกว่านี้นะครับ นี่ แล้วก็โยกได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่าผ่านไปกับไอตัว figure เบนนะครับ มาดูกันที่ไดโนเสาร์ต่อ ผมขอเริ่มกันที่ Dilophosaurus ก่อนนะครับ ซึ่ง Dilopho เนี่ย ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบเดียวกันของแพ็คแคลร์ใน Dominion นะครับ แต่เอามา repack เฉยๆ แต่จริงๆแล้วมันไม่นะครับ ไอแพ็คของ Dominion เนี่ยบนหลังนะครับ สีเข้มๆเนี่ยจะเป็นสีเข้มทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็ตรงหางด้วย แต่อันนี้คือลงแค่ลายเล็กๆน้อยๆนะครับ มีความแตกต่างอยู่ แล้วก็แผงคอนะครับ ไอแผงคอของไอแพ็คแคลร์นะครับ จะเป็นเวอร์ชั่นแบบที่โผล่ใน Dominion เลย แต่อันนี้จะเป็นลวดลายของแผงคอที่โผล่ใน Jurassic Park นะครับ ซึ่งผมชอบอันนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันตรงกับไอเวอร์ชั่นต้นตำรับดีนะครับ ไอเวอร์ชันของ Dominion ก็สวย แต่ผมชอบอันนี้มากกว่านะ อันนี้ดูดี แล้วก็ตรงหน้านะครับ เนี่ยจะมี paint ลูกตานิดหนึ่ง แล้วก็มีขอบสีขาวๆตรงลายสีเข้มนะครับ โฟกัสนิดนึง โฟกัส เออ นั่นแหละ นี่นะครับ ถือว่าเก็บ detail ได้ละเอียดกว่าเมื่อก่อนเล็กน้อยนะครับ เนี่ยมันมีขอบๆด้วย ผมชอบตรงนี้แหละ แล้วก็ปากขยับไม่ได้นะครับ ตามโมของ Dilopho อันนี้ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ ผมจำได้เลยตั้งแต่แพ็ค Attack Pack นะครับ ใช้โมนี้มาตลอด แล้วก็รอบนี้ใช้โมเดิมแต่ที่เปลี่ยนไปก็คือสีนะครับ ซึ่งดีไซน์สีค่อนข้างสวยเลยนะครับตัวนี้ ซึ่งอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ไอตัวพิษมันถอดออกมาได้นะครับ ข้างในก็จะมีรูให้เสียบ ตามสไตล์ของไอ Dilopho เวอร์ชัน Attack Pack นะครับ ไม่แตกต่างจากเมื่อก่อนเลย ยกเว้นสีนะครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าเป็น Dilopho ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ ไอตัวนี้ ไอแผงคอเนี่ยก็จะเป็นสีออกสีเขียวเหลืองๆนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเป็นการพ่นสีแดงนะครับ เป็นลาย ซึ่งผมว่าดูดีดูดีมากเลย ส่วนข้างใต้นะครับ ไม่มีการ paint สีอะไรนะครับ แต่ไอตรงมือเนี่ยก็ไม่ paint เล็บเหมือนกันนะครับ ปกติแล้วพวก Dilopho อะไรเงี้ย ไม่ paint เล็บมือไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยก็ควรมี paint เล็บเท้านะครับ ซึ่งอันนี้ไม่มี อาจจะเป็นแบบการลดต้นทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ผมไม่ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมสามารถเอามาลงสีเองได้ โดยรวมก็ยังถือว่าเป็น Dilopho ที่ทำออกมาสวยอยู่ดีนะครับ แต่ไอตัวลายอันนี้นะครับ ควรที่จะไปถึงตรงหางนะครับ แล้วก็ควรมีขอบสีขาวๆแบบไอที่ทำตรงหัวนะครับ นี่ ควรมีขอบสีขาว แต่อันนี้ไม่มี ก็แบบว่าเป็นการลงสีขั้น basic นะครับสำหรับไอ การลงสีตรงช่วงตัวนะครับ แต่ช่วงหน้าเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตรงแผงคอด้วย ตรงแผงคอสวยมากเลย แต่พอมาตรงช่วงลำตัวนะครับ อาจจะลงสีแบบพื้นๆไปนิดหนึ่ง แต่ถามว่าสวยไหม ผมชอบ ผมยกให้ตัวนี้เป็น the best เลยสำหรับ Dilopho Version Attack Pack นะครับ อืม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Atrociraptor Tiger ซึ่งผมมองว่าทำออกมาได้ตรงหนังมากกว่าเวอร์ชั่นที่แล้วนะครับ เวอร์ชันที่แล้วเนี่ยที่เป็นรุ่น Extreme Damage เนี่ย ตัวมันออกสีแดงนะครับ ซึ่งผมไม่ชอบ ผมว่าอันนี้เขาปรับปรุงขึ้นเยอะเลยนะครับ สีใกล้เคียงกับในหนังมากขึ้น แต่ก็ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับ ยังเป็นสีออกโทนส้มธรรมดาธรรมดาไปหน่อย จริงๆ Atrociraptor Tiger เนี่ยในหนังจะออกเป็นส้มเหลืองๆนะครับ เพราะว่าผมเคย paint Tiger มาก่อน แล้วก็ผมรู้ว่าสีของ Tiger เนี่ยมันจะมีโทนไหนบ้าง แต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของเล่นไง ก็ลงสีตามแบบความ basic ความพื้นฐานอย่างนี้นะครับ แล้วก็โมเนี่ยจะไม่แตกต่างจากไอเวอร์ชัน Attack Pack ไม่ใช่ Attack Pack ดิ Ferocious Pack ของ Dominion นะครับ นั่นแหละเป็นโมเดียวกันเลย แต่แค่เอามาลงสีแล้วก็แพ็คในแพ็คนี้นะครับ เรื่องข้อต่อเนี่ยอย่างเช่นปาก ตรงคอหมุนได้แล้วก็โยกขึ้นลงได้อะไรเงี้ย แล้วก็แขนขาเนี่ยขยับได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงหางด้วยหมุนได้ แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือสีนะครับ ซึ่งผมมองว่าสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ผมว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยมันดูแบบมี detail ค่อนข้างคมกว่าไอ้รอบของ Dominion นะ เพราะว่า Dominion มันมีความ soft ๆนิดหนึ่ง ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมหยิบมาดูแป๊บหนึ่ง เนี่ย เออจริงด้วยเนี่ย มันมีความ soft ๆนิดหนึ่งนะครับ แต่อันนี้คือมันจะคมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ซึ่งผมชอบนะครับ มันแบบว่าเหมือนใช้คนละวัสดุกันมั้ง มันเลยทำให้เก็บ detail ได้ค่อนข้างคมมากกว่านะครับ อ่ะ และสิ่งที่ผมอยากจะเอามาเปรียบเทียบมากที่สุดก็คือ Tiger เวอร์ชันที่ผม repaint เอง แล้วก็ Tiger เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผม repaint เองยังไงมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีการไล่เฉดหลายๆโทนไง เนี่ย ผมใช้ reference จากในหนังเลยนะครับ แล้วก็พวก render อะไรเงี้ย มาเพื่อ paint ในตัวนี้นะครับ ให้มันตรงหนังมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าเป็น Tiger เวอร์ชันปรับปรุงนะครับ เพราะว่าไอตัวที่ผม repaint อันนี้นะครับ ปกติมันเป็นสีแดงไง ซึ่ง Tiger มันควรสีออกส้มๆนะครับ ไม่ใช่สีแดง ผมเลยเอาตัวนี้ไป repaint นะครับ ให้มันแบบตรงหนังขึ้น ถ้าเทียบแล้วเวอร์ชันนี้ทำสีออกมาตรงกว่านะ ถ้าไม่นับไอที่ผม repaint นะ เพราะว่าเอาไป repaint แล้วเนี่ย ยังไงสีมันก็ต้องดีกว่าไอเวอร์ชันปกติทั่วไปอยู่แล้วแหละอ้อและหลายๆคนคิดว่าผมลืมไปแล้ว ซึ่งจริงๆผมลืมแหละ <laughs> เดี๋ยวผมเอาโชว์ให้ดูเลยแล้วกัน นี่นะครับ เป็นไอตัว scan code นะครับสำหรับเล่นในแอป Jurassic World Play นะครับ ซึ่งตอนแรกเป็นชื่อแอป Jurassic World Fact แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ แล้วก็ของ Dilopho นะครับ เดี๋ยวดึงให้ดู นี่ ของ Dilopho นะครับ stop แล้วไปสแกนกันได้เลยนะครับ แล้วก็ของ Tiger ซึ่งผมจะบอกว่าไอตัวสแกนโค้ดอันนี้ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าตัวแอป Jurassic World Play เนี่ยยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เพราะว่าของอันนี้เนี่ยต้องรอถึงวันปล่อยขายแบบทางการก่อนนะครับ เขาถึงจะอัปเดตแอปนะครับ แล้วก็สามารถเอาสแกนโค้ดพวกนี้ไปสแกนในแอปได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปมาถึงการเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าการวัดขนาดเนี่ยไม่ได้จำเป็นสำหรับไอตัวพวกนี้นะครับ เพราะว่าไอตัวพวกนี้ผมเคยรีวิวไปหมดแล้ว แล้วก็ขนาดของ figure เบนนะครับ ไม่แตกต่างจากขนาด สามจุดเจ็ดห้า นิ้วทั่วไปเลยนะครับ ขนาดมาตรฐานเลย โดยตัวแรกที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบนะครับ หนึ่งคือ Bumpy นะครับ Bumpy นี้ก็เป็นรุ่นของ Dino Escape ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ แล้วก็ตัวร้ายของ Chaos Theory นะครับ Allosaurus แต่ผมยังไม่มีรุ่น Ruthless Rampage นะครับ ไอรุ่นใหม่ของ Chaos Theory เนี่ย ผมมีแต่รุ่นของ Dominion นะครับ เป็น Extreme Damage นะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆผมจะหาเวลาไปซื้อรุ่นนั้นมานะฮะ ไม่ก็อาจจะซื้อรุ่นนี้มาอีกตัวหนึ่งแล้วเอามา custom เป็นตัวในที่โผล่ใน Chaos Theory นะครับ ต่อมานะครับผมจะเอา figure คนมาเปรียบเทียบ นี่คนคาดไม่ถึงกันอยู่แล้วแหละ <laughs> figure ตัวผมเองนะครับ ซึ่งผม custom ขึ้นมาเองสำหรับเอาไว้เล่น ผมก็จะมีความเตี้ยกว่าเบนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเบนสูงสูงมาก แล้วก็ figure โอเว่นยืนยืนหน่อยอย่าล้มนะจ๊ะ figure จะล้มอย่างโอ้ย <laughs> ยังไม่ทันพูดเลยล้มซะละ นี่นะครับ พอเทียบแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับไทเกอร์ที่ผมเทียบไปเมื่อกี้ นี่ พอเทียบกับไอตัวนี้แล้วอันนี้คือเป็นสไตล์ของเล่นเด็กนะครับ ก็จะลงสีแบบพื้นๆแต่ไอตัวที่ผม repaint เนี่ย repaint ให้มันแบบออกแนวสมจริง แล้วก็ Atrociraptor Ghost นะครับ ที่ผมใช้ Atrociraptor สีเขียวที่ผมเคยซื้อมาเนี่ยเอามา repaint ผมเพิ่ง repaint ไปเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะครับ เพื่อเอามาลงในรีวิว แล้วก็ Red นะครับ ซึ่ง Red ไม่เคยโผล่ใน Chaos Theory เลยนะครับ ซึ่งผมก็อยากทราบเหมือนกันครับว่าทำไมซีซั่นสองไม่ก็ซีซั่นสามนะครับ อาจจะมีเฉลย แต่รู้แค่ว่า Red เนี่ยโผล่แต่ใน Dominion นะครับ มันยังไม่โผล่ใน Chaos Theory นะครับ ก็รอดูกันได้นะครับว่ามันจะโผล่ไหม แต่อีกตัวหนึ่งที่ผมยังขาดก็คือ Panthera นะครับ ผมรอจัด Panthera มาเพื่อจะได้ครบแก๊ง Atrociraptor นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมี Ghost มี Red มี Tiger นะครับ ซึ่งไอตัวนี้ผมอาจจะเอาไปดัดแปลงเป็น Panthera นะครับ อ Atrociraptor ออกไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น Velociraptor บ้างนะครับ ก็จะเป็น Hammond Collection Blue นะครับ ซึ่งเป็น Blue ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่ผมชอบที่สุดแล้ว Hammond Collection Tyrannosaurus Rex โอเค ยืนอย่าล้มนะ นี่นะครับ พอเทียบแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอ้โห ว้าย อือหือตัดก่อนพี่น้องครับ แม่งล้มเฉยเลย โอเค หลังจากที่ป้าเล็กพาเวนตะไลไปเมื่อกี้นะครับ ผมก็จัดใหม่นะครับ นี่นะครับ พอเทียบสเกลก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเวลาเล่นแล้วดูสวยเลยนะครับ เพราะว่าผมชอบอย่างหนึ่งที่ Mattel ทำก็คือมัน in scale นะครับ in scale ก็คือสามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ สเกลเหมือนกับว่าเราเทียบสัดส่วนตามที่เราเห็นในชีวิตจริงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีสองอย่างที่ผมได้มานะครับ ก็คือหน้ากาก Atrociraptor Ghost และก็แพ็คเบนนะครับ โดยต้องขอขอบคุณทางวังเด็กมากนะครับ ที่ส่งมาเพื่อให้รีวิวเข้ากับกระแสของ Jurassic World Chaos Theory นะครับ โดยผมจะขอโปรโมทร้านวังเด็กกาเรียนะครับ ซึ่งร้านนี้หลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อนะครับ เพราะว่าผมเคยไปมาสองรอบแล้วนะครับ อยู่แถวจตุจักรนะครับ ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ลองค้นหาดูใน Google Map ได้นะครับ ลองค้นหาว่าวังเด็กแกลเลอเรีย วิภาวดีรังสิต ไม่ก็วังเด็กแกลเลอเรียจตุจักรนะครับ มันจะขึ้นให้เห็นใน Google Map นะครับ แล้วก็ลองไปตามถนนได้นะครับ มันจะมีบอก ซึ่งร้านแกลเลอเรียเนี่ยผมไม่ได้ไปมาประมาณสองปีกว่าได้แล้วนะครับ ก็นับจากวันที่ สิบเจ็ด ไม่ก็ สิบแปด เนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้แล้ว เมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผมไปซื้อของเล่น Jurassic World Dominion จนถึงตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไปเลยนะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ นี่ก็จะเป็นอัปเดตที่ผมขึ้นให้ดูตั้งแต่แรกนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในร้าน ซึ่งมีของมาเพิ่มหลายอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ของที่ผมรู้สึกว่าต้องตาผมมากที่สุดก็คือ Allosaurus ของ Pack Chaos Theory นะครับ ซึ่งของในร้านเนี่ยนับว่ามีเยอะมากนะครับ นับตั้งแต่ของ Jurassic World Dominion นะครับ แล้วก็ของ Dino Tracker เมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็จนถึงตอนนี้นะครับ จะเป็นของ Jurassic World Chaos Theory ของ Line Epic Evolution นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปที่ร้านแกลเลอเรียได้นะครับ ไม่ก็สั่งทางช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะ Lazada Shopee Line แอดวังเด็ก ไม่ก็เพจ Facebook ของวังเด็กทอยแลนด์นะครับ มีสารพัดช่องทางนะครับ ให้เลือกซื้อได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าไปเลือกซื้อเองที่ร้านนะครับ จะมั่นใจกว่า เพราะว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการการลงสีแบบไหน ลงสีสวยแค่ไหน มีถลอกไหม หรือไม่ก็ลงสีตาตรงเบ้าไหมอะไรเงี้ย เราสามารถเลือกได้เองนะครับ แล้วก็แบบเหมือนกับมันสนุกด้วยนะครับ เวลาที่เราไปเลือกของเล่นหน้าเชลฟ์อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คนสะดวกนะครับ สั่งทางช่องทางออนไลน์ก็ได้ ไม่ก็ไปเลือกที่ร้านเองก็ได้นะครับ ผมแนะนำเลย ร้านนี้ของเยอะจริงนะครับ เพราะว่าเป็นตัวแทนนำเข้าของ Mattel โดยเฉพาะเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมต้องขอบคุณทางวังเด็กมากนะครับ ที่ส่งของเล่น Jurassic World Chaos Theory นะครับ มาให้ผมรีวิวในคลิปนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม